สิ่งที่ท่านเห็นตะกี้นี่นะครับผมคือ แมงสะดิ้งนะครับ หรือว่าจิ้งหรีดน้อยนะครับผมวันนี้เราจะทำเมนูยั่วน้ำย่อยนะครับผมสามารถที่จะกินเป็นข้าวได้กินเล่นก็ได้สำหรับนักดื่มนะครับคอนักดื่มสามารถเอาไปเป็นกับแกล้มได้นะครับ เมนูในวันนี้นะครับจะขอฮ้องว่ากุ้งน้อยนะครับคั่วพริกเกลือนะครับ วิธีการขั้นตอนทำจะเป็นอย่างไรนะครับผมติดตามชมได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับก็คือ หนึ่ง จิ้งหีดน้อยเฮาเนี่ยนะครับหรือว่าแมงสะดิ้งนะครับ สอง พริกนะครับจะเป็นพริกสดหรือพริกแห้งก็ได้นะครับ สาม กระเทียมนะครับ แล้ว สี่ ความอร่อยนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องเตรียมในวันนี้ วิธีการทำจะเป็นจะใดนั้นนะครับตอยผมเข้าไปพอในห้องครัวน้อยๆของไอ้โจ๊กเลยนะครับ ครับเอาละครับตอนนี้ก็คือขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือการแป๋งจิ้งหีดน้อยคั่วพริกเกลือนะครับ อันดับแรกให้เราจุดแก๊สก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำมันนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ รอให้น้ำมันร้อน เมื่อน้ำมันปอฮ้อนนะครับเราก็ใส่จิ้งหีดน้อยเข้าไปนะครับ คลุกเคล้าจิ้งหีดกับน้ำมันให้แบบมันเริ่มมาแบบนี้นะครับ ไปได้พบครับตากล้อง
น้ำลายไหลค่ะ
เมื่อเรา คั่วไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับผม เราก็จะใส่ กระเทียมเข้าไป โตยก้นด้วยพริกนะครับวันนี้วันนี้ใจเลือกเลือกใจพริกแดงจินจานะครับ ประมาณนี้ใส่ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะครับอย่าไปใส่หนักนะครับ
โอ้โอ้
ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ ปิดแก๊สได้เลยนะครับผม กลิ่นหอมน่าทานนะครับ ตอนนี้นะครับกระทะของเรายังมีความร้อนอยู่นะครับ ผมก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยซอยเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ว้าวแล้วก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูจิ้งหีดน้อยคั่วพริกเกลือนะครับผม เดี๋ยวตักใส่จานก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู จิ้งหีดน้อยคั่วพริกเกลือนะครับยากไปกว่าครับเมนูนี้บอกได้เลยนะครับว่าเมนูนี้ทำได้ไม่ยากเลยนะครับขวัญใจเด็กๆนะครับที่กินเผ็ดได้นะครับและก็เป็นขวัญใจของชาวประชาที่ชอบการ ดื่มกินนะครับผมรับรองว่าเมนูนี้ลองไปทำกันดู เด็ดจริงๆเลยนะครับ
ถ้าบ่มีสดิ้งนี้เอาอย่างอื่นได้ก็ไอ้โจ๊ก
ได้ครับผมอาจจะเป็นพวกแคบหมูกุนเชียงหมูสามชั้นได้หมดเลยนะครับสูตรนี้บอกเลยนะครับว่าอร่อยแน่นอนครับเดี๋ยวขอตักไปก่อนใส่จานนะครับ
พอยัง